สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้เดี๋ยวชวนมา
ไปได้ไป
ดูจุดนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันไฮดรอลิกของรถ เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับว่ามีกี่จุดครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวมาตามมาดูนะครับเพื่อนนะครับสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับก็จะมีประแจนะครับนะครับเนี่ยครับเพื่อน ประแจแหวนนะครับเพื่อนๆนะครับเนาะ อ่าโอเคครับเข้ามาดูกันครับเพื่อน นี่ครับเพื่อนๆนะครับจุดแรกนะครับเพื่อนๆนะครับจะเป็นตรงนี้ครับเพื่อนๆนะครับใต้นะครับตรงท้องรถครับเพื่อนๆนี่ครับตรงมือผมเนาะครับผม ตัวนี้นะครับจะเป็นเบอร์
ยี่สิบเจ็ด
อ่ายี่สิบเจ็ดครับเพื่อนๆนะครับ นี่ครับเป็นเบอร์ยี่สิบเจ็ดครับ เพื่อนๆตรงนี้นะเป็นเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็อีกสองจุดนะครับตรงใต้ดุมครับเพื่อนๆนี่ครับ อ่าเดี๋ยวชี้หน่อยครับจานบิ๊กครับชี้หน่อย นี่ครับเพื่อนๆนะครับสองข้างนะครับนี่ครับตรงนี้ข้างหนึ่งนะครับก็มีจุดถ่ายทั้งหมดสามจุดนะครับเนาะแล้วก็อ่าจะเปลี่ยนก็จะเป็นตัวกรองนี่ครับน้ำมันไฮดรอลิกครับเพื่อนๆนี่ครับก็จะเป็นตัวกรองน้ำมันไฮดรอลิกครับเพื่อนๆตัวนี้เนาะครับก็เปลี่ยนนะครับสามจุดด้วยกันนะครับประมาณนี้ นะครับน้ำมันก็ใช้อยู่ที่ประมาณอ่า อ่ามันจะมีบอกตรงข้างๆนะครับเพื่อนเดี๋ยวผมชวนไปดูเนาะถ้าใครเปลี่ยนแล้วไม่รู้ว่าน้ำมันกี่ลิตรนะครับ จุดเติมก็ตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับจุดเติมตรงนี้นะครับ นี่ครับจุดเติมตรงนี้นะครับ จุดเติมนี้แล้วก็จุดวัดอยู่ข้างๆกับจุดเติมนะครับเพื่อนๆข้างหลังนะ นี่ครับเพื่อนๆอยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับผมของตัว เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับน้ำมันนะครับถ้าใครไม่รู้นะครับว่าใช้กี่ลิตรนะครับเขาจะมีบาร์โค้ดบอกตรงนี้ครับเพื่อนนี่ครับ บอกตำแหน่งนะครับบอกตำแหน่งนะครับว่าสมมติว่านะครับเราเปลี่ยนน้ำมันนะครับอยู่ที่นะครับตรงนี้นะเป็นน้ำมันเกียร์เนาะนะครับน้ำมันน้ำมันเกียร์ชุดส่งกำลังนะครับก็เขียนไว้อย่างนี้นะครับเพื่อนนะครับเปลี่ยนถ่ายช่วงนะครับห้าร้อยชั่วโมงนะครับเพื่อนๆนี่ ห้าร้อยชั่วโมงนะครับเนาะเปลี่ยนถ่ายช่วงครั้งแรกนะครับก็คือนะครับตัวนี้นะครับมาดูครับนี่ครับห้าร้อยชั่วโมง นะครับลิตรนะครับลิตรอยู่ที่นะครับ นี่ครับ สี่สิบหกลิตรนะครับผมนะครับเพื่อนๆตัวข้างหลังนี้มันจะเป็นชุดกรองนะครับข้างล่างนี้นะครับตัวบนมันจะเป็นชุดนะครับชุดน้ำมันนะครับมันจะเป็นรูปกลวยอย่างนี้นะครับเนี่ยจะเป็นรูปกรองนะครับตัวน้ำมันนะครับเห็นไหมครับตัวนะครับ B นะ นะครับชุดอ่าส่งกำลังนะครับสี่สิบหกลิตรนะครับเพื่อนนะครับสี่สิบหกลิตรนะครับเปลี่ยนทุกๆนะครับเพื่อนๆนะครับขอโทษทีนะครับเปลี่ยนทุกๆ หนึ่งพัน ชั่วโมงนะ อ่าเพื่อนนะครับเปลี่ยนใหม่นะครับเอาใหม่นะครับเพื่อนนะครับทุกๆ หนึ่งพัน ชั่วโมงแต่ตัวกรองน้ำมันไฮดรอลิกนะครับหรือน้ำมันชุดน้ำมันส่งกำลังนะครับจะเปลี่ยนช่วงห้าร้อยชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นกรองนะครับจะเปลี่ยนเร็วกว่าน้ำมันนะครับเพื่อนๆนะครับเอาใหม่เนาะทบทวนใหม่นะครับตัวน้ำมันไฮดรอลิกนะครับของตัวนะครับ เอ็ม ยู นะครับ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง นะครับเพื่อนๆจะเปลี่ยนน้ำมันไฮดรอลิกนะครับอยู่ที่นะครับ หนึ่งพัน ชั่วโมงนะครับส่วนตัวชุดกรองนะครับกรองน้ำมันไฮดรอลิกนะครับจะเปลี่ยนอยู่ที่ห้าร้อยชั่วโมงนะครับประมาณนี้นะครับจุดเปลี่ยนก็มีอยู่สามจุดนะครับเพื่อนๆคร่าวๆนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับการนำเสนอนะครับก็คือ การนำเสนอของตัวเปลี่ยนกรองน้ำมันไฮดรอลิกนะครับมาเช็คจุดจุดถ่ายรอบหนึ่งครับเพื่อนครับจุดถ่ายก็สามจุดจุดเติมนะครับเพื่อนๆก็จุดนี้นะครับเพื่อนนะ นี่ครับจุดนี้หนึ่งจุดแล้วก็วัดตรงนี้นะครับตัววัดแล้วก็ดึงก้านออกมานะครับจอดรถให้สนิทนะครับเวลาเติมเข้าไปนะนะครับก็สี่สิบ สี่สิบกว่าลิตรเนาะเมื่อกี้นะครับประมาณที่ผมบอกไปนะมันจะมีขีดบนขีดล่างให้อยู่ในระดับขีดบนนะถ้าเราไม่มีอ่าตัวตวงตัวอะไรก็จะเติมประมาณนี้ครับเพื่อนนะครับคลิปนี้ก็อ่าประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับก็ขอจบคลิปประมาณนี้ครับโย